บุญนะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดราชเรืองสุขหรือว่าวัดมาบลำบิดนะคะ
ดูลูกศิษย์ดู
นี่คือแถวของผู้ที่รอกราบหลวงปู่ฮกนะคะ
นะเรียนเชิญนะครับพี่น้องสาธุ
แถวยาวมาก
อาสวัสดีจ้า เออเกิดปีอะไรจ้าคุณแม่เชื่อคุณพี่หยิบผ้าไปก่อนได้เลยหนึ่งองค์สาธุใส่ปีหมูเลยนะจ๊ะอาสาธุ เปิดปีไม่ฟัง ขอบคุณมากนะครับขอให้ขายดี มะพร้าวเป็นคนให้มะพร้าวแสดงว่าเป็นคนใจเย็นแล้วก็เป็นคนที่ใจบริสุทธิ์นะพน้ำมะพร้าวมันอยู่ในโลกห่อหุ้มด้วยเปลือกด้วยกะลาหากินเท่าไหร่ก็หยิบไปเลยนะครับสำหรับสองร้อยบาทที่ปู่ไว้รับรองว่าไม่จน ได้ร่วมสร้างบุญสร้างบารมีตรงนี้จ้า ทำงานทำให้ได้ให้เกิดผลสูงสุดพี่น้องนะครับมาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลกันโอ้ยชื่นใจคนจนเหลือเกิน พี่น้องมาร่วมสร้างบุญสร้างบารมี ขอบคุณน้ำต้มเย็นๆอีกหนึ่งแก้วจ้า ไปมาสาธุแล้วก็มาร่วมสร้างบุญสร้างบารมีกันนะครับ ตอนนี้อยู่เหลือพระอีกเพียงเล็กน้อยท่านใดจะร่วมบุญก็เชิญนะครับเชิญเชิญเชิญจ้า
นี่ต้องสวมแมสด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครไม่มีก็เขามีแจกค่ะ
เทียบไปเทียบมาทางโน้นก็น่าเห็นใจนะครับแล้วก็มีน้ำใจต่อกันและกันนะครับพี่น้อง วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณน้ำมะพร้าวที่จากเธอคงจะไม่มี รู้แก่ใจได้ดีไว้ไม่บางทีถึงแม่แก่เจ้า ยังไฟลุกฮือชาวคน ใกล้ๆเลยจ้าเงยหน้าไว้ แค่ สาวตาคม ที่นอนฟ้า เทวา อาองค์นะ ร่วมบุญกุศลกันนะครับพี่น้อง น้ำ
ใครที่มาวัดราชเรืองสุขนะคะ ก็มากราบหลวงปู่ฮกนะคะ แล้วท่านก็จะเจิมหน้าผากให้ด้วยนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ คนมากันเยอะมากๆเลยค่ะ ตรงป้ายนี้เขียนว่าเช้าถึงบ่ายโมงนะคะ ในวัดคือคึกคักมากเลยนะคะ คือมีคนมาทำบุญมา กราบหลวงปู่ แล้วก็มีของขายเนี่ยเยอะมาก ผลไม้ยำแซ่บ ชากาแฟขนมต่างๆ วัดราชเรืองสุขค่ะ
น้องมีกุศลจิตเป็นศรัทธาก็ร่วมบุญกันนะครับหากมีกำลังทรัพย์หนึ่งร้อยบาท ก็จะได้รับเหรียญหลวงปู่เป็นสิริเป็นมงคลนะครับ ยินดีที่พี่น้องสร้างบุญขอบคุณที่พี่น้องร่วมกุศลกันนะครับได้รับเมตตาจากหลวงปู่แล้วก็ต่อยอดต่อบุญกันรวยๆนะครับ ขอบคุณที่พี่น้องร่วมบุญร่วมกุศลร่วมกุศลบำรุงวัดพัฒนาสร้างกุศลบารมีร่วมหลวงปู่เป็นเจ้าภาพสร้างบุญสร้างโบสถ์เสริมราศีปีเกิดงานกองบุญสิบสองราศี
อันนี้ใกล้บ่ายโมงแล้วนะคะคนก็ยัง ต่อแถวกันอยู่ เป็นที่เคารพศรัทธามากจริงๆค่ะ
น้องโอนร่วมบุญหนึ่งร้อยบาทสาธุนะครับได้สร้างบุญไปก่อนได้ทำกุศลบารมีร่วมกับหลวงปู่ได้เป็นเจ้าของแล้วก็สร้างมงคลนะครับ ตามที่วัดตามโบสถ์
เป็นวัดที่มีอาณาบริเวณกว้างขวางมากนะคะ
เสริมราศีปีเกิดและปีเกิดของพี่น้องด้วยศรัทธาด้วย การผมเกิดปีใหม่ของเราอีกครั้งนะครับเอาเราพระนะครับเดี๋ยวปู่ท่านดีใจ
มีร้านชื่อธรรมะกาแฟตรงนี้ด้วย
สาธุนะครับยินดีที่พี่น้องสร้างบุญขอบคุณที่พี่น้องเป็นมงคลนะครับสาธุนะครับมั่งมีสีสุขให้สีสุขเป็นได้
นี่แมวน่ารักมากเลย